สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่นุชิ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงช น
<laughs> รายการสยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ล
หัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลื
ื
มรู้รักสามัคค
มรู้รักสามัคคี
ีลุงชิน
จ๋า
พามาวัดพระบาทน้ำพุทำไมเนี่ย
วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยนะ ก็ใกล้วันเอดส์โลกแล้วครับท่านผู้ชมครับลุงชินเลยพาพี่นุชและท่านผู้ชม จะมากราบหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุจะมาถามท่านว่าเอสน่ะมันหมดไปจากประเทศไทยแล้วหรือยัง
หมดไปแล้วแหละลุงชิน
อะไรรู้ได้ไงรู้ได้ไงคำตอบเนี่ยนะครับต้องถามจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตท่าน เพราะว่าท่านน่ะอยู่กับผู้ป่วยโรคเอดส์ท่านจะรู้ดีกว่าคนอื่นๆท่านจะรู้ชัดเจน
รู้ชัดเจน
นะ รู้ชัดเจนแล้ววันนี้มาหาผู้ป่วยโรคเอดส์เอาอะไรมาฝาก
มีก็แล้วกันแหละลุงชินแล้วลุงชินเนี่ยมีอะไรมามั่งอ่ะมาฝาก
โอ้ยท่านผู้ชมนี่ครับกำลังใจกำลังใจ
โอ้ลุงชิน
ยอดเยี่ยมอยู่แล้วกำลังใจ
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน และลูกหลานทุกๆคน ช่วงปลายปี ประเทศเราก็จะมี กิจกรรมมากมาย กิจกรรม บางเรื่อง ก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับ วัดพระบาทน้ำพุ โดยเฉพาะวันที่ 1 ธันวาคมของทุกปี พวกเราคนรุ่นเก่าก็ น่าจะจำกันได้ว่าวันที่ 1 ธันวาคม เขากำหนดให้เป็นวันเอดส์โลก วันเอดส์โลกเนี่ยมีกันมานานมากแล้วนะ ในยุคสมัยแรกๆก็ จะมีคำขวัญ ออกมาใหม่ๆทุกปี แต่ตอนนี้ หลายปีมานี้ก็ไม่มีคำขวัญใหม่เกิดขึ้น แต่นอกจากนั้นเราก็อาจจะไม่ค่อยเห็น กิจกรรมของการรณรงค์ ที่เข้มแข็งเหมือนแต่ก่อน ที่เป็นอย่างนั้นก็น่าจะมีเหตุผล ประกอบหลายประการ อันแรกก็คือ โรคเอดส์นี่เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อมานาน เราทำกิจกรรมจนเรารู้สึก ใช้คำว่าเหนื่อยล้ากับโรคเอดส์ เหมือนคนที่เดินไกลๆนะ แข้งขามันก็จะเหมือนจะหมดแรง ในขณะเดียวกันนะ ในโลกเราก็มี เรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ที่มา เบี่ยงเบนเนี่ยความรู้สึกนึกคิดของคนไป เช่นเรื่องโควิด หรือโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆที่มากันเรื่อยๆ บางทีก็ 2-3 ปีก็มีโรคใหม่เกิดขึ้น และพวกเราก็ต้องมา ใช้คำว่าต่อสู้มาแก้ปัญหาร่วมกัน ทั้งที่โรคเอดส์ ก็ยังมีอยู่ ผู้ติดเชื้อก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก
อะไรลุงชิน
พี่นุช อะไรเนี่ยกล่องอะไรกล่องอะไรกล่องอะไร
โอ้ เครื่องดูดเสมหะลุงชิน ลุงชินน่ะไม่รู้จักอะไรเลยนี่เครื่องดูดเสมหะของผู้ป่วย
ไอเนี่ยเหรอพี่นุช่
ใช
ที่พี่นุชบอกว่าเป็นเครื่องมือแพทย์ที่จะเอามาเยี่ยมผู้ป่วย
ใช่แล้วลุงชิน
อ๋อ
นี่แหละเครื่องนี้แหละ
เครื่องดูดเสมหะครับท่านผู้ชม
เสมหะ ถูกต้องถูกต้องแล้วลุงชินน่ะมีอะไรมาฝากผู้ป่วย
ก็อย่างที่บอกไงกำลังใจ
โอ้โห
แล้วกำลังใจจะเอาไปวางไว้ตรงไหนล่ะ
ลุงชินไม่ลงทุนเลยเนาะ ไม่ลงทุนเลยค่ะท่านผู้ชมลุงชินน่ะเอากำลังใจมาเฉยๆเลย
โป้งแล้วล่ะรู้ทัน
ทำไมอ่ะ
โป้งรู้ทัน
โธ่
<laughs>
ทั้งที่โรคเอดส์ ก็ยังมีอยู่ ผู้ติดเชื้อก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่พวกเราก็อยู่กับโรคเอดส์ได้ โดยที่ทั้งไม่กลัวนะไม่รังเกียจแล้ว ในวันที่1 ธันวาคม ของปีนี้ ก็คงจะเหมือนเดิมนะ พวกเราก็ยังมีปัญหามากมายที่ ต้องคิดต้องแก้กัน โรคเอดส์ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องที่เราอาจจะ ไม่มีเวลาให้ความสำคัญ แต่หลวงพ่อโดยหน้าที่แล้วก็ ยังต้องทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้ ดูแลรักษาคนที่ เป็นโรคเอดส์ ทำหน้าที่ปกป้องนะ พวกเราไปชนคนไทยทั้งหลายลูกหลานทั้งหลาย ให้ ไม่ต้องมา ติดเชื้อแล้วก็มาเจ็บปวดด้วยโรคเอดส์กัน สรุปแล้วงานของโรคเอดส์เนี่ยจริงๆมันก็ยังมีให้ทำอยู่ เรื่องโรคเอดส์ก็ยังเป็นเรื่องที่เราก็ต้องตระหนักอยู่อันนี้เป็น ความจริงที่เราควรจะ ใส่ใจ1 ปีผ่านมา คนที่ติดเชื้อโรคเอดส์ รายใหม่มี เพราะโดยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งจะมีคนติดเชื้อรายใหม่วันละประมาณ 15-16 คนญาติโยม ในประเทศเรา แต่วัน100 วัน เราก็จะมีคนติดเชื้อประมาณ 1,500-1,600 เกิดขึ้น แต่ปีหนึ่งเราก็มีถึง365 วันนะ ดังนั้นปีหนึ่งอย่างน้อยก็จะมีคนติดเชื้อรายใหม่เนี่ยประมาณไม่น้อยกว่า 5-6 พันคน คน 5-6 พันคนเหล่านี้เนี่ย วันข้างหน้า เขาก็จะต้อง เจ็บป่วย แต่ถ้าหากว่าเขา รู้ตัวเร็วว่าได้รับเชื้อ เอดส์หรือเชื้อ HIV แล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ คล้ายๆกับพวกเรา
แล้วคนเดียวจะกินหมดเหรอเนี่ยตั้ง3-4 จานเนี่ย
ของเขาด้วย
ของเขาไหนอ่ะ
ตักข้าวอยู่มั้ง
เหรอ ไม่ได้ทานคนเดียวนะท่านผู้ชม นะไม่ได้ทานคนเดียวเนี่ยหลายๆชามอย่างเงี้ยไม่ได้ทานคนเดียวนะครับเอาไปให้เพื่อนเอาไปให้เพื่อนครับนะแล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารี จับได้จับได้สัมผัสได้สัมผัสได้สัมผัสได้นี่มือนะครับมือนะครับ นะเป็นผู้ป่วยสมาชิกแต่เราจับมือกันได้จับมือกันได้จับมือกันได้ ไม่เป็นไรกอดกันยังได้เลยโธ่เอ้ยแค่เอดเนาะ
ติดไหม
ไม่ติดจะติดไง
เออกอดกันไม่ติดเหรอลุงชิน
ไม่ติดจะต่อกอดแล้วจะติดได้ไงไม่ติดไม่ติดท่านผู้ชมไม่ติดแน่นอนครับนี่จับมือก็ได้กอดก็ได้เอาวาง
ไม่ติด อ๋อ
แต่ถ้าเป็นวัณโรคติด
วัณโรคติดแต่ใส่แมสไม่ติด
แต่ถ้าหากว่าเขา รู้ตัวเร็วว่าได้รับเชื้อ เอดส์หรือเชื้อ HIV แล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ คล้ายๆกับพวกเรา เพราะว่าประเทศเรานั้นมียา ที่ใช้ในการต้านไวรัสเอดส์ และเป็นยาที่ดี เป็นยาที่ ไม่ต้องเสียเงินในการ ใช้ในการทาน และคนไทยเราก็โชคดีนะ ที่ยานี้ก็มีแจกจ่ายให้โดยทั่วถึง แล้วก็มีมานานเป็น10 ปีแล้ว แต่ประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่า คนที่ติดเชื้อโดยที่ไม่รู้ตัว จากพฤติกรรมต่างๆที่อาจจะขาด ความตระหนัก หรืออาจจะประมาทก็แล้วแต่ ที่หลวงพ่อก็มองตรงจุดที่ว่าคนเราไม่รู้ตัวนะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นบ้าง โดยเฉพาะคนที่ไม่มีอาการอะไรเลย เราก็ไม่รู้ เมื่อเราทำกิจกรรมร่วมกับเขา เราก็มีโอกาสนะ จะมากจะน้อยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่แต่ละวันก็จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิดขึ้น แต่มองไปอีกด้านหนึ่งผู้ติดเชื้อรายเก่าที่ มีอาการหนักแล้วมากแล้วเนี่ย แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตก็มี เข้าใจว่าตามสถิติแล้ววันหนึ่งก็จะมีประมาณสัก30 คน 31 คนประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ย แต่เราก็จะเห็นได้ว่าการเสียชีวิตของคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคเอดส์นั้น ลดลงมากนะ คิดถึง อดีตที่ผ่านมาเมื่อประมาณ30 ปีที่ผ่านมา ที่วัดพระบาทน้ำพุบางวันเราตายเป็น10 คนญาติโยม วันเดียวเนี่ยเป็น10 คนก็มี แต่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเรา ยัง ไม่มีความสามารถนะที่จะ หยุดจะยับยั้ง ไอ้ความเจ็บป่วยนี้ได้ ในยุคแรกๆจึงมีคำขวัญมารณรงค์กันว่า มั่วเข็มมั่วเพศติดเอดส์ถึงตายนะ ติดเป็นป้ายใหญ่ๆตามที่ชุมชนตามสถานที่ ราชการก็มี แต่เดี๋ยวนี้เราไม่เห็นป้ายเอดส์เลย ที่ไม่เห็นก็เพราะว่าเราก็ ไม่ได้มีกิจกรรมที่จะ รณรงค์หรือไม่ให้ความสำคัญ แต่นี่เราก็คงไม่ต้องไปว่าใครแล้วก็ไม่ต้องไปว่ากัน แต่ที่หลวงพ่อได้พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในยุคแรกๆเราก็รณรงค์กัน อย่างหนัก จริงจัง ต่อเนื่อง หน่วยงานต่างๆก็ให้ความสำคัญร่วมกิจกรรม แต่ตอนนี้วันเอดส์โลกก็กลายเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง แล้วหลวงพ่อพูดอย่างนี้ไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ขอให้ญาติโยมได้เห็นว่ามันเป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่ง ในโลกเราเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเปลี่ยนแปลงไปดับไป แต่ก็มีสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่เช่นเดียวกัน
น้องวิครับในฐานะที่น้อง เป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ในวอร์ดของวัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
เอดส์ปีนี้เนี่ยนะ มันลดลงไปไหมครับน้อง
อืมไม่มีค่ะ <chuckles> ไม่ลดค่ะไม่มี
ไม่ลด
ไม่ลดค่ะ
มีแต่เพิ่มขึ้น
มีแต่เพิ่มขึ้น
เหรอ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือที่วัดน่ะมัน
อืม
มีจำนวนเตียงจำกัดด้วยนะคะ
เนี่ยมีคนเขาบอกว่าเนี่ยโอ้ยวัดต้นกว้างเดี๋ยวซื้อเตียงมาให้แล้วก็เอาผู้ป่วยมาอยู่ด้วยอย่างนั้นมันเป็นความคิดที่ถูกไหม
อ๋อเตียงมี ไม่ค่ะเพราะจริงๆแล้วการมาอยู่ที่วัดน่ะส่วนหนึ่งอะมันเหมือนเป็นการตีตาไปในตัวเลยว่าอันนี้คือผู้ป่วยเอดส์นะ
อ๋อ
แล้วการที่เขาจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกก็จะลำบากเพราะ
แล้วการอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยที่เราบอกว่าไม่มีเตียงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับ
คือเตียงเราเต็มค่ะ
หมายความว่า
เตียงเต็ม
บุคลากรของเราเนี่ยล้นมือแล้วงานอ่ะ
เนาะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายการพยาบาลน่ะมีแค่3คน
อื
แล้วตอนนี้เราก็อาศัยคนไข้แข็งแรงนะคะที่
ม
มีความสนใจที่จะแบบอยากช่วยเพื่อนเปลี่ยนแพมเพิร์สเองอาบน้ำให้
ช่วย อ๋อ
ก็เรียกว่ามีความเสีย
เพื่อน
อ๋อเพื่อนช่วย
สละ
เพื่อนช่วยเพื่อนค่ะตอนนี้อาศัยเพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อน ใช่ไหมอ๋อเพื่อน
วัดพระบาทน้ำพุ ที่พักของผู้ป่วยระยะสุดท้าย เมื่อการภูมิคุ้มกันบกพร่องไม่หายแต่โรคติดต่อหรือว่าโรคติดเชื้อนั้นทุเรา เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลก็จะให้ออกจากสถานพยาบาลโอ้ยอย่างนี้ ผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยก็กลับบ้านได้นะสิลุงชิน ใช่ซะที่ไหนล่ะผู้ติดเชื้อจะเข้ามาพักที่บ้านพักของวัดซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดนั่นเองมีทั้งแบบบ้านเดียวบ้านทาวน์เฮาส์ เนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นกลับบ้านไม่ได้ทางวัดก็จะให้อยู่ฟรีกินฟรีมีงานทำมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยเพื่อไม่ให้เครียดกลับบ้านไม่ได้ไงอ่ะแล้วทำไมไม่กลับบ้านโอ้งงแล้วทำไมไม่กลับบ้านก็ทุเลาแล้วอ่ะฮะ ลุงชินแล้วหลวงพ่อน่ะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายอื่นๆอู้จิปาถะสารพัดหลวงพ่อเอาสตางค์ที่ไหนมาจ่ายล่ะลุงชิน เดี๋ยว <laughs> ให้ดูภาพที่มาของรายรับ รายรับนั่นก็คือได้มาจากที่ผู้ที่มาทำบุญมาบริจาคนะสิเช่น เร็วๆนี้ก็รายรับได้มาจากงานทอดกฐินประจำปีนั่นแหละ
เราไม่ว่ากัน เมื่อไหร่มันเกิดแล้วเราก็ยอมรับทำความเข้าใจแล้วก็ช่วยกันแก้ดีกว่า หลวงพ่อก็จะเพิ่มเตียง ปีหน้าก็จะเพิ่มเตียงให้มากขึ้น เพราะตอนนี้ก็เตรียมอาคารไว้รองรับ ปัญหาเหล่านี้แล้วนะ30 ปีแล้วปีที่31เราก็จะ เริ่ม ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเริ่มพัฒนาปรับปรุง ตัวเองให้ดีขึ้นนะ วัดพระน้ำพุก็เช่นเดียวกัน แต่ปัญหาใหม่ก็มีญาติโยมนะ ปัญหาเก่า เราก็แก้กันยังไม่จบนะปัญหาใหม่ก็จะเข้ามา แต่ทุกปัญหามีทางแก้มีทางออก ก็ขอให้พวกเราได้ร่วมกันรณรงค์นะวันเอดส์โลกถึงคำขวัญจะไม่มีก็ไม่เป็นไรญาติโยม ไม่ต้องไปคิดมาก แล้วก็คิดแต่เพียงว่า เราจะทำอย่างไร เอาที่ตัวเราเองก่อน เราจะจัดการกับไอ้คำว่าโรคเอดส์นี่อย่างไรกับตัวเรา สิ่งที่เราต้องทำอันแรกก็คือต้องป้องกันตัวเองญาติโยม นะโดยเฉพาะท่านที่มีพฤติกรรมที่ อาจจะใช้คำว่าเสี่ยงนะ ก็ขอให้ตระหนัก ว่าจริงๆแล้วเอดส์มันยังมีอยู่ นะส่วนที่สองก็คือการ ช่วยกันนะปกป้องคนอื่นให้ความรู้กับลูกกับหลานกับคนในบ้านให้ถูกต้อง ให้รู้จักป้องกันตัวเองและในขณะเดียวกันเนี่ย คนที่เขาเป็นเอดส์เราก็อย่าได้ไปรังเกียจ อย่าได้ไปกลัว แต่ต้องช่วยกันให้กำลังใจ และหลายคนที่ ข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว นอกจากให้กำลังใจก็ให้ความช่วยเหลือเขา เหมือนวัดพระน้ำพุเนี่ยช่วยเหลือคนเป็นเอดส์มา30 ปีญาติโยม ที่เราช่วยได้ก็เพราะว่า ญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่มีเมตตามา เป็นกำลังให้วัดทุกวันนี้ วัดพระน้ำพุก็ทำงานหนัก แต่เราก็อยู่ได้เพราะเรามีพลัง พลังเหล่านี้หมายถึงศรัทธาของผู้คน เราเห็น คนทำความดีเราก็ต้องช่วยกัน ส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจเขา มีส่วนร่วมกับเขา วัดพระน้ำพุไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ป่วยเลยให้ทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะ อยู่ได้อย่างเข้มแข็งก็เพราะว่าเรามีพลังศรัทธาของญาติโยม มาช่วยกัน1 ธันวาคมวันเอดส์โลกหลวงพ่อจึงขอให้พวกเราช่วยกันรณรงค์ พูดนี่วันเอดส์โลกนี่ใครดู ทีวีเห็นรายการหลวงพ่อก็ รู้และเข้าใจแล้ววันนี้วันเอดส์โลก นะญาติโยม1 ธันวาคม จาก1 ธันวาคมขยับไปไม่กี่วันก็5 ธันวาคมวันพ่อ นะ วันพ่อเราก็มีกิจกรรมมากมาย แต่สุดท้ายเลยเนี่ย หลวงพ่ออยากพูดถึงกิจกรรมของพุทธสถานลพบุรีศรีรัตภูมินะ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ สร้างพุทธสถานมานานเป็นน่าจะใกล้จะ10 ปีแล้วนะ ปีนี้เราก็จะมีการสมโภช การสร้างพุทธสถานเนี่ย เราได้สร้างพระประธานองค์ใหญ่ แล้วสร้าง หล่อพระ 89 ปางญาติโยม ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะทำกันมาหลายปี แล้วปีนี้จะมีพิธีสำคัญที่ คนลพบุรีก็ร่วมแรงร่วมใจกันจัดเป็นประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะ เราก็จะอัญเชิญนะพุทธรูปทั้ง 89 ปางเนี่ย จาก ในเมืองที่วังนารายณ์นะคนลพบุรีจะเรียกกันวังนารายณ์วังนารายณ์ เป็นขบวนแห่มา ก็น่าจะยาวเป็น น่าจะเป็นกิโลเลยนะหลายกิโลเลยแหละนะ
เห็นไหมล่ะพี่นุช
อืม
เอดเต็มวัดพระบาทน้ำพุเลยโอ้โห
ใช่ลุงชินเยอะแยะเลย
เนี่ย
อืม
เห็นไหมแล้วบางทีเนี่ยนะ
อืม
บางคนก็บอกว่าหมดแล้วไม่มีหรอกเอด
ไม่จริงไม่จริงเอดยังอยู่
ใช่ครับท่านผู้ชมมาดูสิครับวัดพระบาทน้ำพุ
อืม
แน่น
แน่นเลยเตียงเต็ม
แน่นเลย อโลคยาปรมาลาภา
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
อะไรนะพูดอีกทีสิ
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะท่านผู้ชม
ถูกเหรอพี่นุชถูกเหรอ
ถูกถูกแน่นอน
ถูกก็ถูกอโลคยาปรมาลาภาถูกของพี่นุชแล้วนะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะเรื่องโรค
เอส
เอดส์ <laughs> วันนี้รายการของเราเวลา
หมดแล
อีก้แล้วนะครับติดตามชมกันได้ที่
ว เสียดายเสียดาย
สถานีโทรทัศน์แห่งนี้นะครับเป็นประจำทุกวันที่ท่านรับชมนี่แหละนะครับสำหรับวันนี้ลุงชินสุดหล่อและพี่นุช
ค่ะ สุดสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บ